ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วสำหรับ light novel นะครับเล่มที่ 19 บทคั่น part ที่ 2 หลังจากที่เฟลเวได้บอกกับเพื่อนของเขาว่าดินแดนของดากูริวนั้นไม่มีปัญหาตัวของจาฮิวจึงได้พูดว่า แล้วเฟลเวคุณหมายความว่าอย่างไรที่ว่าดากูริวไม่มีปัญหาฉันเข้าใจว่าท่านเฟนเองก็ได้เข้าร่วมกลุ่มกับพวกเราแล้วแต่นั่นก็ไม่ใช่จุดจบของเรื่องนี้ หลังจากที่จาฮิลได้ถามออกมาเช่นนั้นคนที่ตอบคำถามของจาฮิลก็คือตัวของเฟนเขาได้ยิ้มออกมาและพูดว่านี่มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะเจ้าก็ประเมินความสามารถของข้าต่ำไปหรือเปล่าถ้าเจ้ารู้จักข้าเจ้าควรจะเข้าใจใช่ไหมดากูริวเป็นพี่ชายคนโตของข้าอย่างแน่นอนแต่ข้าก็มีพลังมากกว่าเขา พอเช่นนั้นจาฮิลจึงได้ตอบเฟนอย่างขมขื่น ข้าเองก็ไม่ต้องการจะโอ้อวดแบบนั้นแต่ถ้าคุณไม่มีปัญหากับมันจริงๆก็แค่แสดงผลลัพธ์ให้ข้าได้ดูจาฮิวเองก็จองหองแต่ว่าเขาเองก็จดจำความสามารถของเฟนได้แต่เขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะละทิ้งความภาคภูมิใจของตนเองในฐานะจักรพรรดิแห่งเวทมนต์ที่ได้ติดตามเขามา และเฟนเองก็ดูเหมือนว่าจะชอบจาฮิวและก็ได้ยิ้มให้กับเขาและเฟนก็พูดว่า ดูเหมือนว่าคุณจะรู้จักฉันแต่คุณก็ยังคงมีทัศนคติแบบนั้นไม่เป็นไรและฉันเองก็จะทำตามความคาดหวังของคุณเฟนเองก็ได้ยิ้มออกมาอย่างมีความสุขและเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับใครเลยตั้งแต่ที่เขาได้ถูกผนึกเอาไว้ โดยพระเจ้าที่มีนามว่าเวลดานาว่าเมื่อนานมาแล้วอย่างไรก็ตามชายต่างๆของโลกนี้ก็ยังคงได้หลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของเขา ราวกับว่าเฟนก็กำลังฝันอยู่และนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาก็มีความผูกพันกับพี่ชายทั้งสองคนของเขานากูริวและพี่ชายอีกคนหนึ่งของเขาในส่วนลึกของวิญญาณของเขาเองและนั่นก็เป็นเหตุผลที่เขาได้ตระหนักถึงสถานการณ์ของโลกในระดับหนึ่งและเขาเองก็ได้เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงเข้าใกล้เข้าสู่ยุคสมัยของสงครามกลางเมืองและนี่คือสภาพแวดล้อมที่เขาสามารถใช้ความรุนแรงได้ เฟลเวก็เป็นคนเดียวที่ไปเยี่ยมเฟนเมื่อเขาได้ถูกผนึกสำหรับเฟลเวแล้วเขาก็ดูแลตัวของเฟนเป็นเพียงแค่เพราะว่าเวลด้านาวามอบหมายให้เขาดูแล เมื่อมาถึงจุดหนึ่งพวกเขาก็ได้กลายเป็นเพื่อนกันและเริ่มพูดคุยและปรึกษาหารือกันเฟลเวก็ไม่มีญาติที่จะคุยด้วยเพราะว่าเขาก็เป็นผู้นำเฟนเองก็ได้ตระหนักว่าความเหงานั้นมันก็ช่างโดดเดี่ยวหลังจากที่เขาถูกผนึกมาเป็นเวลานานเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่พวกเขาจะต้องไว้วางใจซึ่งกันและกันและตอนนี้เฟนก็มีสถานที่ให้เล่นแล้วและเพื่อที่จะแสดงพลังของเขาไม่มีเหตุผลใดที่เฟนจะไม่ตื่นเต้น ไม่ใช่ว่าเฟนมีความรุนแรงน้อยกว่าเมื่อก่อนแต่เขาเองก็ได้เรียนรู้ที่จะให้ความสำคัญกับเพื่อนของเขามากยิ่งขึ้นและเฟนเองก็มีความสุขมากที่มีเพื่อนและนั่นก็คือเหตุผลที่เขาได้รู้สึกขอบคุณตัวของเฟลเวจากก้นบึ้งของหัวใจ เฟนเองก็ได้ประกาศว่าเขาจะดูแลดากูริวแต่ดีโน่ก็ยังคงไม่พอใจกับเรื่องนี้ดีโน่จะได้พูดว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้คุณโอเคกับเรื่องนี้จริงๆเหรอเฟลเว ถ้าเราปล่อยเฟนไปพวกเราจะไม่สูญเสียเหตุผลที่ดากูริวจะปกป้องหอคอยสวรรค์เหรอหอคอยสวรรค์คือบันไดขึ้นไปสู่วังดาราสวรรค์ผู้ที่ไม่มีกุญแจเพื่อที่จะเปิดประตูหลักไม่มีทางเข้าสู่ Heavenly Star Palace ยกเว้นจะผ่านหอคอยสวรรค์ที่ดากูเรียวเป็นผู้พิทักษ์และก็เหตุผลของเขาที่ทำเช่นนั้นก็คือเพื่อปกป้องเพื่อป้องกันไม่ให้เฟนถูกปลดผนึกออกมาสู่โลกใบนี้ ดีโน่ก็บอกว่าถ้าเฟนได้โจมตีมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่กับผลลัพธ์แม้ว่าเขาจะอยู่ภายใต้การควบคุมของสุดยอดแห่งการควบคุมความคิดของดีโน่ก็เป็นอิสระและมันก็จะแตกต่างออกไปถ้าเขาอยู่ภายใต้การควบคุมที่แข็งแกร่งแต่เขาก็ยังคงพูดในสิ่งที่เขาต้องการได้อันหนึ่งเลออนก็เช่นเดียวกันการกระทำของเขาก็ถูกจำกัดแต่ว่าความคิดของเขาก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงและนั่นก็คือเหตุผลที่แม้แต่ในการต่อสู้กับซิลเวียเขาเองก็สามารถลดความเสียหายได้ให้เหลือน้อยที่สุด โดยที่ไม่ได้ทำการโจมตีแบบวงกว้าง นอกจากนั้นเขาก็ยังส่งสัญญาณด้วยสายตาของเขาอีกด้วยแต่ก็น่าเสียดายที่ซิลเวียไม่สามารถเข้าใจรหัสลับเหล่านั้นได้ไม่ใช่เพราะว่าซิลเวียเองไม่ได้ฉลาดพอแต่เพราะว่าเธอเองก็ยุ่งมากๆอย่างไรก็ตามแม้ว่าเธอจะสามารถเข้าใจรหัสลับต่างๆได้ข้อมูลก็จะถูกจำกัดเอาไว้เพียงแค่เลออนก็ยังคงอยู่มีเจตจำนงเสรีดังนั้นมันก็คงจะไม่มีความหมายมากนักอยู่ดีไม่ว่าในกรณีใดสุดยอดแห่งการปกครองมันก็จำกัดการกระทำของเขาเท่านั้น แต่อย่างอื่นก็เป็นอิสระและปล่อยให้เขาได้คิดเองได้สำหรับเฟลเวแต่นี่มันก็เป็นอะไรที่สะดวกกว่าและเขาก็ไม่สามารถประชุมกลยุทธ์ได้หากไม่มีความคิดที่ยืดหยุ่นดังนั้นมันจึงยินดีต้อนรับความคิดเห็นของดีโน่และเฟลเวจึงได้พูดว่านั่นก็เป็นประเด็นที่ดี นายคิดว่าเราควรจะทำอย่างไรเพื่อบรรเทาความกังวลนี้ เพราะเช่นนั้นดีโน่ก็ตอบว่าเปล่าฉันไม่รู้ดีโน่เองก็ได้หมดแรงทันทีเมื่อเขาได้ถูกถามคำถามนี้และเขาเองก็แปลกใจมากจนพูดอะไรออกมาแต่เมื่อเขาได้คิดดูแล้วมันก็เหมือนกับว่าเขาได้เสียเปรียบและเขาก็ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมและสงสัยว่าเขาเองก็โกรธเรื่องอะไรและต่อมาดีโน่ก็พูดว่าไม่นะ แม้ว่านายจะถามคำถามยากๆกับฉันแต่ก็ไม่ใช่ว่ามีปัญหาอะไรใช่ไหม ยังไงก็ตามดีโน่เองก็พยายามที่จะนั่งลงแล้วกับว่าบทบาทของเขานั้นก็ได้จบลงแล้วอย่างปลอดภัยที่สุดแล้วเท่าที่เขาจะทำได้ แต่เฟลเวก็ไม่อนุญาตและเขาก็พูดว่าฉันเชื่อในตัวของเฟนแต่ข้อกังวลของดีโน่นั้นก็สมเหตุสมผลดังนั้นฉันก็คิดว่าทางออกที่ดีที่สุดสำหรับสถานการณ์นี้ก็คือส่งคนอื่นมา เพราะฉะนั้นดีโน่ก็พูดว่านี่เจ้ากำลังวางแผนที่จะทำอย่างนั้นมาตลอด ดีโน่ก็คิดว่าการพูดออกมาดังๆก็อาจจะฟังดูเหมือนกับว่าเฟเวไม่ได้ไว้วางใจในตัวของเฟนดังนั้นความคิดเห็นของดีโน่มันจึงต้องเป็นการปลอบตนเองที่สำคัญกว่านั้นดีโน่ผู้พูดในกรณีนี้ก็อาจจะถูกบังคับให้เข้าร่วมคำทำนายของดีโน่นั้นก็เป็นจริงในตอนนั้นตัวเฟเวจึงได้พูดว่า นายก็เป็นห่วงใช่ไหมดีโน่ในกรณีนี้นายก็ควรจะเห็นเองว่าเฟนเองก็แข็งแกร่งเพียงใดด้วยตาของนายเองเพราะฉะนั้นดีโน่จึงได้ตอบว่าอะไม่ฉันไม่ระหว่างที่ดีโน่ปฏิเสธอยู่นั้นเฟเวจึงได้พูดว่าไม่อย่าอายไปเลยจะเลี่ยงไม่ได้ถ้าอยากจะดูแรงแค่ไหนฉันเองก็จะไม่หยุด เพราะฉะนั้นดีโน่ก็พูดว่านี่เจ้า ดีโน่เขาก็ได้รู้ว่าเขาไม่ได้วางแผนที่จะทำอย่างนั้นอยู่ดีแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันก็สายเกินไปแล้วดีโน่เองก็ได้ยอมแพ้และพยักหน้าอย่างไม่เต็มใจ และเขาก็พูดว่าจริงสิถ้าอย่างนั้นฉันก็เดาว่าฉันเองก็คงต้องเชื่อคำพูดของนายและก็จะเข้าร่วมกับปีโก้และกาเซีย พอได้ยินดีโน่พูดเช่นนั้นปีโก้และกาเซียจึงได้พูดว่าเฮ้ดีโน่อย่ามาลากพวกเราเข้ามาร่วมกับเรื่องนี้ พอกาเซียพูดจบปีโก้จึงได้พูดว่า เอาจริงๆนะฉันเองก็ไม่อยากจะทำเลยฉันเองก็เพิ่งจะทะเลาะกับเลนมาเหนื่อยจนตายอยู่แล้ว และนายก็ไม่คิดว่าการขอให้ฉันไปสู้อีกมันก็โหดร้ายไปหน่อยเหรอ เราเพื่อนๆของดีโน่ก็ได้โกรธจัดแต่ดีโน่เองก็ไม่ได้สนใจพวกเธอและเขาก็พบว่าพวกเธอเองก็อาจจะลังเลใจอยู่และก็บังคับให้พวกเธอได้ชี้แจงรายงานเฟเวเองก็ไม่ได้คัดค้านในเรื่องนี้และอนุมัติทันทีความจริงที่เขาเชื่อใจเฟนแต่ว่าดากูเรลก็ยังคงเป็นคนที่ทรงพลังเช่นกันและเขาก็ไม่ควรจะถูกมองว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระและตัวดากูเรลเองก็มีน้องชายอยู่อีกคนหนึ่งอีกด้วย เรื่องราวของสามยักษ์ที่อาละวาดในสมัยโบราณก็เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะที่เป็นคนที่รู้ความจริงของตำนานนั้นเฟเวจึงได้พร้อมที่จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดและเฟเวจึงได้พูดว่าเลออนก็ได้เข้าร่วมกับพวกเราด้วยนอกจากเฟนแล้วก็ยังมี7ทูตสวรรค์ที่โจมตีหอคอยสวรรค์อยู่อีก4ตนและฉันเองก็คิดว่ามันก็น่าจะเพียงพอแล้ว ดังนั้นสมาชิกที่ถูกส่งออกไปยังเป้าหมายต่อไปจึงได้รับการตัดสินดูเหมือนว่าการประชุมจะสิ้นสุดลงแล้วแทนที่จะเป็นเช่นนั้นทุกคนเองก็ได้ย้ายไปยังหัวข้อต่อไป และเฟยจึงได้พูดว่าเอาละเรามากำหนดจุดต่อไปกันเลยเพราะฉะนั้นดีโน่จึงได้พูดออกมาว่า ยังไม่ถึงเวลาบุกโจมตีอีกเหรอ เพราะฉะนั้นเฟเวก็ตอบว่า พวกเราเองก็กำลังวางแผนการจะบุกโจมตีพร้อมกันโดยใช้ประโยชน์จากความสามารถของผู้รุกรานอย่างเต็มที่ในทางกลับกันด้วยความอพยพต่อเฟนคุณก็จะเป็นตัวล่อ เพราะฉะนั้นดีโน่ก็ถามว่าตัวล่อเหรอแล้วใครคือเป้าหมายที่แท้จริงดีโน่ก็ไม่ได้สนใจในภารกิจนี้แต่เขาเองก็ต้องการที่จะเจาะลึกหาคำถามและเขาเองก็คิดว่ามันก็อาจจะทำให้ตนเองรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย หากสถานการณ์ที่อื่นมันฟังดูยากขึ้นนอกจากนี้ถ้าเขาเองสามารถพบกับริมุรุได้สำเร็จเขาเองก็จะสามารถช่วยชมตนเองได้ด้วยข้อมูลที่เป็นประโยชน์บางอย่างแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในตัวละครของเขา แต่เขาก็ได้ถามคำถามนี้กับเฟลเวและเฟลเวจึงได้ตอบว่าสิ่งแรกที่ฉันต้องการให้นายจำเอาไว้ก็คือจุดประสงค์ของเรา นั่นก็คือคำตอบดีโน่เองก็ได้สงสัยในจุดประสงค์ว่ามันคืออะไรและมันก็ต้องเป็นเรื่องตลกแน่ๆอย่างการนำตัวของเวลด้านาวากลับคืนมาแน่นอนว่าดีโน่เองก็มีความสุขถ้าเวลด้านาวาได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา และดีโน่ก็คิดในใจว่าท่านเวลด้านาวาก็มีเหตุผลของตนเองไม่ใช่เหรอ บางทีเฟลเวก็อาจจะสร้างปัญหามากเกินไปสำหรับเขา บางทีเขาก็ต้องการที่จะล่าถอยออกมาจนกว่ามนุษย์จะเติบโตเต็มที่ ดีโน่เองก็คิดว่าพวกเขาเองก็จะโง่เขลามากยิ่งขึ้นหากว่าพวกเขาได้ตั้งสมมติฐานที่เห็นแก่ตัวเกี่ยวกับเวลด้านาวาผู้สร้างและก็เป็นผู้ที่อยู่เหนือธรรมชาติคนที่พูดแทนพระเจ้านั้นก็ลำบากที่สุดพวกเขาเองก็สามารถเบียดเบียนความคิดเห็นของคุณได้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากคุณเมื่อคุณได้ถูกตีความที่แตกต่างกันออกไปอย่างเปิดเผยดูเหมือนว่าลูมินัสจะต้องมีช่วงเวลาที่ยากลำบากกับเรื่องนี้และนั่นก็เป็นเหตุผลที่เธอได้บอกว่าเธอเองก็อยู่แต่งตั้งมนุษย์ให้เป็นพระสันตะปาปา แม้ว่าพวกเขาจะได้ยินคำพูดเดียวกันทุกประการแต่ว่าการรับรู้ของผู้คนที่ได้รับมันก็จะมีความแตกต่างกันอย่างมาก เนื่องจากผู้คนจะเชื่อเฉพาะสิ่งที่พวกเขาต้องการจะเชื่อเท่านั้นพวกเขาจึงไม่เต็มใจที่จะยอมรับเมื่อพวกเขาทำผิดและมันก็เป็นตัวอย่างที่แท้จริงลูเมนะก็ไม่เคยจะพูดว่าเธอเองก็เป็นพระเจ้าองค์เดียวด้วยเหตุผลบางอย่างและผู้ติดตามของเธอเองจึงเชื่อว่าลูเมนะก็เป็นพระเจ้าองค์เดียว ดูเหมือนว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่สะดวกสำหรับลูเมนะดังนั้นเธอจึงไม่ปฏิเสธแต่ว่าความจริงที่ว่าความจริงมันก็เปลี่ยนไปเมื่อผู้คนเองก็ได้เข้ามาแทรกแซงในการตีความหมายความจริงเหล่านั้นมันลำบากมากหากได้รับการจัดการในทางที่ผิดและหลังจากที่เขาได้สำรวจโลกมนุษย์มาเป็นเวลานานดีโน่เขาก็ได้เข้าใจในเรื่องนี้แต่เพื่อนร่วมงานของเขาก็กำลังวางตัวเป็นอย่างที่ไม่ดีและดีโน่เองก็อยากจะให้เพื่อนร่วมงานของเขาได้หยุดพักและในตอนนั้นเฟเวจึงได้พูดว่ามีเพียงแค่ปัจจัยของเวโดล่าเท่านั้นที่ยังคงเป็นองค์ประกอบที่จำเป็นในการชุบชีวิตท่านเวลด้านาวาแต่อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องไม่ลืมมันไม่ใช่มันถูกต้องดีโน่ก็คิดในใจว่าอย่างนั้นหรือดีโน่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ถึงกระนั้นสายตาของเฟลเวก็ได้จับจ้องไปที่ดีโน่ในตอนนั้นดีโน่ก็คิดในใจว่าเว้ยเว้ยฉันเองเหรอให้คนอื่นๆสิในขณะที่เขามองไปรอบๆดีโน่เองก็เห็นว่าทุกคนเองก็มีสีหน้าที่จริงจังและว่างเปล่าดูเหมือนว่าซาราเลโอเองก็อาจจะยึดมั่นในความเป็นจริงที่ว่าเขาเองก็ถูกครอบงำและพร้อมที่จะเพิกเฉยต่อเฟลเวโดยสิ้นเชิงส่วนเลออนเองก็เพิ่งจะเข้ามาถึงและก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ติดตามการบทสนทนาเลยและดูเหมือนว่าเขาเองก็จะไม่ได้สนใจตั้งแต่แรกแล้วด้วยเช่นเดียวกันกับตัวของเฟนและตัวจาฮิลเฟนและจาฮิลก็ไม่รู้คำตอบสำหรับคำถามนี้เพราะว่ายังมาใหม่สำหรับพวกเขาปีโก้และกาเซียก็ดูเหมือนว่าจะไม่รู้เหมือนกันพวกเธอเองก็ซ่อนตัวอยู่ข้างหลังดีโน่และมองลงมาเพื่อที่จะขอให้มันโชคดีสมาชิกคนอื่นๆของ เจ็ดทูตสวรรค์ไม่ใช่เพื่อนของเฟลเวแต่ก็เป็นเบี้ยที่มีประโยชน์พวกเขาเองก็ไม่ใช่คนที่เขาต้องการที่จะขอความคิดเห็นและดีโน่เองก็คือคนที่ต้องการจัดการกับเรื่องเหล่านี้ และดีโน่ก็คิดในใจว่านี่มันเป็นเรื่องตลกใช่ไหมเพราะคากาลีกับโยกิได้จากไปแล้วตัวฉันเองก็เลยต้องมารับผิดชอบเรื่องแบบนี้เองดีโน่เขาก็รู้ตัวว่าเฟเวก็ต้องเรียกเขาให้ไปทำงานนี้ และดีโน่จะได้พูดว่าเดี๋ยวก่อน ดีโน่ก็คิดว่านั่นมันก็ควรจะเป็นงานของซาลาเลโอ ในที่สุดดีโน่ก็ได้ตระหนักว่าเขาได้ดึงฟังก์ชันสุดท้ายสั้นๆไปโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจแต่นั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะสามารถทำอะไรกับมันได้เขาไม่ต้องการให้คนอื่นทำและตั้งความหวังเอาไว้จึงเล่นด้วยกันและในตอนนั้นเฟเวก็พูดว่าอยากฟังไหมเขาก็ได้ยิ้มตอบออกมาด้วยท่าทีที่ชี้นำและตอนนั้นเองเฟเวก็ได้พยักหน้าอย่างพอใจดีโน่เองก็รู้ว่าเขาก็ฉลาดเกินความจำเป็นสำหรับข้อดีของเขาเองและไม่ต้องการความคิดเห็นของผู้อื่นดีโน่ก็คิดว่าเขาก็สามารถพูดกับตัวของเฟเวได้ถ้าเขาเพียงแค่ยกย่องเฟเวและดีโน่เองก็ได้พยักหน้าโต้กลับไปโดยที่เขาคิดว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ดี และเฟเวจึงได้พูดว่าใช่แล้วดีโน่พูดถูกพวกเราก็ต้องกำจัดสิ่งที่ผิดปกตินี่มาซาโยคิ ในกรณีที่น่าจะเป็นไปได้ที่ลูดาร่าจะฟื้นคืนชีพผ่านมาซาโยคิมันไม่มีการรับประกันว่ามันจะไม่ส่งผลกระทบต่อท่านมิคาเอล ในตอนนั้นดีโน่เขาก็คิดว่า ฉันไม่ได้พูดอะไรเขาก็แค่ระวังที่จะไม่แสดงอารมณ์บนใบหน้าของเขาและเขาก็ได้พยักหน้าเห็นด้วยและเขาก็รู้ว่าตะกานั้นมันก็บิดเบี้ยวแต่เขาเองก็ไม่ได้มีนิสัยที่ดีที่จะชี้ให้เห็นในที่นี้ดังนั้นเขาจึงได้มีแนวโน้มที่จะปลดปล่อยให้คนอื่นทำตามที่พวกเขาต้องการและคนอื่นๆเองก็ได้คล้อยตามและไม่มีความคิดเห็นของพวกเขาเฟเวจึงได้อธิบายต่อตอนนี้เวลาล่าก็อยู่ลึกเข้าไปในเขาวงกตที่ลำบากนั่นเป้าหมายต่อไปของพวกเราก็คือ มาซาโยคิหากว่าพวกเราเริ่มด้วยสิ่งนั้นมันก็จะลดกำลังทีละคน และเขาก็จะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องออกมาจากรูของเขาและหากเขาไม่ออกมาเราก็ต้องตัดกองกำลังอื่นๆของเขาทิ้ง เฟเวจึงได้กล่าวอย่างนั้นและดีโน่ก็คิดในใจว่าฉันเองก็สนิทสนมกับมาซาโยคิแต่ดีโน่ก็ไม่ได้สนใจเขาก็ต้องการที่จะบอกมาซาโยคิว่าเขากำลังตกเป็นเป้าหมายแต่อย่างใดในตอนนี้เขาก็คิดอะไรไม่ออกว่าจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร เพราะการควบคุมของมิคาเอลนั้นก็แข็งแกร่งยิ่งขึ้นแม้แต่ กระแสจิต network กับริโมโรก็ไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากมันเป็นการทรยศต่อเจตจำนงอย่างชัดเจนและสิ่งเดียวที่ต้องทำก็คือต้องหวังว่ามันจะเกิดเรื่องบังเอิญขึ้นในครั้งใหญ่ในที่นี้แต่นั่นมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ดีโน่เองจะได้ยอมแพ้และเพียงแค่ภาวนาให้มาซาโยคิปลอดภัยดังนั้นดีโน่จะได้พูดว่าแล้วรู้ไหมว่ามาซาโยคิอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นเฟเวจึงพูดว่านั่นก็เป็นคำถามที่ดีดีโน่เกี่ยวกับเรื่องนั้นเวลซาร์ เพราะฉะนั้นเวลซาร์จึงได้พูดว่าใช่การปรากฏตัวของเวลกินฉันก็มีความคิดคร่าวๆเกี่ยวกับที่ตั้งของเขา มีอยู่หลายสถานที่ในจักรวาลและมันก็มีอยู่อีกหนึ่งแห่งที่อยู่ในอาณาจักรอินกาเซีย ซึ่งผู้หญิงคนหนึ่งก็กำลังตอบโต้อยู่เธอได้ซ่อนจิตคุกคามของเธอเอาไว้อย่างสมบูรณ์แต่ดวงตาของฉันเองก็ไม่อาจหลอกลวงได้ นี่คือความสามารถในการรับรู้ของมังกรน้ำแข็งขาวเวลซาเท่านั้นหรือว่ามากกว่า เมลิมอายของเมลิมเธอเองก็ไม่มีปัญหาในการตรวจหาพี่น้องของเธอนับประสาอะไรกับคนอื่น เวลกินก็ดูเหมือนว่าจะใช้การดำรงอยู่คู่ขนานเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับจักรวรรดิในเวลาเดียวกันและก็สันนิษฐานว่าเธอเองก็ปกป้องมาซาโยคิอยู่ด้วยเพื่อตอบสนองต่อความคิดเห็นของเวลซาร์ ไมฟุรกิจึงได้จุดไฟเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งจุดขนาดเล็กถัดมาจากฝั่งตะวันตกที่ปกครองโดยดาโกริวพื้นที่ภาคกลางของตะวันตกนั้นที่ปกครองโดยลูเมนัสมันได้เปลี่ยนจากแสงสีขาวเป็นสีแดงเฟเวเองก็ได้ชี้ไปที่เปลวไฟสีแดง และเฟเวจึงได้พูดว่านั่นก็หมายความว่ามาซาโยคิก็อยู่ในอินกาเซียและฉันเองก็จะปล่อยให้ตัวนายไปโจมตีที่นั่นเวก้านายคิดอย่างไร นี่มันไม่ใช่คำถามแต่เป็นคำสั่งแต่เขาก็แค่พูดเพื่อยกจิตวิญญาณของเวก้าขึ้นมาเล็กน้อยและเวก้าก็เป็นคนธรรมดาที่ไม่สามารถมองแบบนั้นได้เขาจึงได้ยิ้มออกมาและพยักหน้าอย่างมีความสุขและเขาก็ตอบว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองมันก็เป็นบ้านเก่าและก็มีทางเดินที่ซับซ้อนมากอยู่มากมายที่ไม่มีใครรู้เดี๋ยวฉันจะแอบเข้าไปดูแลเจ้าเด็กมาซาโยคิคนนั้นเองเพราะฉะนั้นเฟเวจึงได้ตอบว่า เฟเวก็ได้พยักหน้าให้กับเขาและเขาก็มีแผนการที่จะให้เวก้า วิ่งอาละวาดไปทั่วและให้ซาลาริโอเป็นคนฆ่ามาซายุคิในขณะที่เขาอยู่ที่นั่น แต่เขาก็สงสัยว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดเขาก็ตั้งใจที่จะไปยังเมืองหลวงของอินกาเซียด้วยตัวเขาเอง ดังนั้นเฟเวจึงได้ตัดสินใจที่จะปล่อยให้เวก้าทำตามที่เขาพอใจและเฝ้ารอดูการเคลื่อนไหวของศัตรู แน่นอนว่านั่นมันก็ไม่ใช่ทั้งหมด เฟเวจึงได้พูดว่าซาลาเลโอนายเองก็ต้องนำทัพทั้งหมดมาสนับสนุนเราเพื่อค้นหาว่าตัวของลูเมนัสก็กำลังทำอะไรอยู่ และหากว่าเธอเองเคลื่อนไหวก็ให้หยุดเธอ พอเช่นนั้นซาเลโอจึงได้ถามว่าแล้วถ้าเธอไม่เคลื่อนไหวล่ะ ก็ให้ standby อยู่ที่นั่น ถ้าฉันได้ออกคำสั่งก็ให้โจมตีเมืองหลวงของอินกาเซียอย่างเต็มกำลัง เฟเวก็ได้ตอบมาอย่างนั้น และตัวของซาเลโอจึงได้พูดว่าคำสั่งของเฟเวนั้นก็เด็ดขาดซาเลโอจึงได้พยักหน้าอย่างสุภาพ และก็ได้เก็บความคับแคลงใจเอาไว้กับตนเองในปัจจุบัน และจาฮิลเองก็เป็นคนเดียวที่ไม่ได้รับคำสั่งทำอะไรก็ได้ไม่มีทางที่เฟเวจะปล่อยให้ หนึ่งในสามผู้บัญชาการแห่งดวงดาวไม่ทำงาน ดังนั้นจาฮิลจึงได้รอคำพูดของเฟเวในขณะที่เตรียมตัว และเฟเวจึงได้พูดว่าระวังด้วยจาฮิลคุณก็คอยช่วยสนับสนุนฉัน ฉันจะปล่อยให้คุณดูแลลูกน้องของฉัน แล้วก็จะให้คุณทำทุกอย่างเพื่อช่วยเฟน พอเช่นนั้นเฟนจึงได้พูดว่าเว้อเว้อมันได้มากไปหน่อยเหรอ ฉันไม่คิดว่ามันจะจำเป็น พอเช่นนั้นเฟเวจึงได้ตอบว่า อย่าพูดอย่างนั้นเฟน มันเป็นเพียงแค่ข้อควรระวัง เมื่อคุณก็ควบคุมดาโกเรลแล้ว คุณเองก็จะมีกองกำลังของคุณเองใช่ไหม พอเช่นนั้นเฟนก็ตอบว่าฉันเองก็คิดว่านะ แต่ตัวเฟเวจึงได้พูดว่า แต่ตราบใดที่ดาโกเรลก็ยังมีชีวิตอยู่ มันก็จะมีอยู่บางครั้ง ที่เอมี่ของไททันจะเข้ามาขวางทางพอเช่นนั้นเฟนจึงได้พูดว่าและนั่นก็เป็นหน้าที่ของข้าที่จะหยุดพวกเขาเหรอ พอเฟนได้ถามมาเช่นนั้น เฟเวจึงได้ตอบว่า ใช่ถูกต้องแล้ว เฟนก็ได้อวดอ้างว่ามันไม่จำเป็น แต่ว่าเฟเวก็พูดถูกในกรณีนี้สำหรับจาฮิลมันก็ไม่สำคัญสำหรับเขาเลย แต่ว่าเฟนเองก็ทำงานอยู่ และเขาเองก็สามารถเฝ้ารอดูเขาได้ และหากเขาตกอยู่ในอันตรายเขาก็สามารถช่วยของเขาได้ นอกจากนี้เขาก็ไม่ต้องการที่จะรีบร้อนเพื่อประสบความสำเร็จ เพราะในที่สุดโอกาสที่จะแสดงบทบาทอย่างแข็งแกร่งของเขามันก็จะมาถึง และต่อมาจาฮิวจึงได้พูดว่ามันก็น่าเสียดายที่พวกเขาไม่ใช่คนที่ข้าฝึกมาแต่ก็ช่วยไม่ได้ ทันทีที่ข้าได้เห็นชัยชนะของเฟนข้าก็จะโจมตีทางตะวันตกไปยังศูนย์กลาง เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเฟเวจึงได้ตอบว่าได้สิตามใจชอบเลย ทันทีที่เขาได้ยินอย่างนั้นตัวของจาฮิวจึงได้เงียบไป มันหมายความว่าการสนทนาของพวกเขามันจบลงแล้ว จาฮิวก็เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง และเขาเองก็เป็นหนี้บุญคุณเฟลเว แม้ว่าเขาจะหมายถึง การทำตามคำขอของเฟลเวก็ตาม แต่เมื่อพิจารณาถึงความแตกต่างของความแข็งแกร่งแล้ว เขาก็คิดว่ามันก็เป็นการดีที่จะติดตามเฟลเวไปในตอนนี้ อันหนึ่งเวลซัสเองก็ได้รายงานตรงต่อเฟลเว หนึ่งเวลซาร์เองก็ได้รายงานตรงต่อมิคาเอล ดังนั้นเฟเวจึงไม่มีอำนาจที่จะสั่งการเธอ นโยบายปัจจุบันก็คือให้เฟเวได้ปล่อยให้เธอทำตามที่เธอพอใจ ด้วยวิธีนี้บทบาทของทุกคนจึงได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว และเมื่อแผนการได้ถูกตัดสินมิคาเอลจึงได้พูดขึ้นมาข้าเองก็มีอีกอย่างที่อยากจะพูดเกี่ยวกับเขาวงกตในอาณาเขตของจอมารลิโมรุ และนั่นก็ไม่ใช่ที่ที่ดีที่จะต่อสู้กับพวกเขาและฉันเองก็คิดว่ามันก็จะดีกว่าถ้าพวกเราลอกพวกมันออกไป ตามที่เฟเวได้พูดดังนั้นฉันได้ตัดสินใจแล้วเพื่อมอบอิทธิพลของจอมารมิลิมซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่อดีตของอาณาจักรยูราเซเนียให้กับเซรานูสสำหรับเมืองหลวงของ อินกาเซียและดินแดนของจอมารมิลิมจอมารลิโมรุ เขาก็จะไม่สามารถละเลยสงครามใดๆที่เกิดขึ้นในดินแดนของเขาได้ แน่นอนว่าต้องเอาชนะกองกำลังเสริมที่เขาส่งมาหากว่าเราทำชัยชนะของพวกเราก็จะไม่ต้องสงสัยเลยคำพูดของมิคาเอลก็เต็มไปด้วยความมั่นใจ และอันที่จริงนั่นมันก็เป็นข้อได้เปรียบอันยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผู้ลุกลานการทำลายกองกำลังของศัตรูผ่านการโจมตีส่วนบุคคลการทำเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกมันก็จะรับประกันชัยชนะของพวกเขานอกจากนี้เมื่อสถานที่อื่นที่ไม่ใช่เมืองหลวงลิโมโลถูกกำจัดแนวล้อมของพวกเขาก็จะเสร็จสมบูรณ์มันก็มีความลึกลับมากมายในเขาวงกตของลามาลีสและมันก็เป็นไปได้ที่มันจะมีมากกว่าหนึ่งทางเข้าออกก็มีไม่กี่ทางแต่ก็สามารถหยุดการปฏิบัติการที่สำคัญได้และมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะนำเสบียงทางยุทธศาสตร์เข้ามา แต่เมื่อเขาวงกตไม่ได้ถูกแยกออกมาจากโลกภายนอกแล้วมันก็จะง่ายยิ่งขึ้นที่จะลดอิทธิพลของพวกเขาอย่างไรก็ตามเนื่องจากเป้าหมายสูงสุดก็คือปัจจัยมังกรของเวดาล่า พวกเขาจึงไม่อาจรอและดูได้ในกรณีนี้มิเคลจึงได้ตัดสินใจว่ามันก็จะเป็นการดีที่สุดที่เขาจะได้นำสถานการณ์ไปยังจุดนั้นและค่อยๆคิดค้นหากลยุทธ์ และนี่มันก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ถูกต้องแต่ดีโน่ก็ไม่มั่นใจและเขาก็พูดว่า มิลิมก็เป็นลูกสาวของท่านเวลด้านาว่ารู้ไหมเข้าใจไหมเขาก็ได้บ่นราวกับว่าเขาก็ต้องการที่แสดงความขุ่นเคืองของเขาแต่มิคาเอลก็ยังคงทำท่าห่างเหินมิคาเอลก็ตอบว่ามีปัญหาอะไรไหมเขาได้ถามดีโน่ด้วยท่าทางที่เย็นชาของเขาและก็ยังคงไม่บุบสลายดีโน่ก็พูดว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่ฉันก็แค่สงสัยว่ามันจะส่งผลให้ท่านเวลด้านาว่าไม่พอใจหรือเปล่าและนั่นมันก็เป็นคำถามที่ธรรมดาในมุมมองของดีโน่ มันจะเป็นการกระทำที่ทรยศต่อเวลด้านาว่าที่จะจับตัวของมิลิมแล้วทำไมมิคาเอลถึงได้คิดอะไรอยู่อย่างไรก็ตามปฏิกิริยาของมิคาเอลนั้นก็สงบมากและก็ดูเหมือนว่าเขาจะคิดว่ามันไม่มีปัญหาอะไรเลยเช่นเดียวกันกับเฟลเวจึงได้พูดว่าดีโน่ฉันก็รู้ว่าจอมันมิลิมก็เป็นลูกสาวของท่านเวลด้านาว่าอย่างไรก็ตามเธอเองก็ไม่ต่างอะไรจากพวกเราตรงที่เธอเองก็ถูกสร้างขึ้นมาโดยตรงโดยเขา มีข้อสงสัยว่าเป็นความคิดที่แท้จริงของมิคาเอลและเฟลเวความเคารพของความจงรักภักดีของพวกเขานั้นก็ดูเหมือนว่าจะมุ่งไปที่เบลด้านาวาเท่านั้น โดยที่ไม่มีความจงรักภักดีต่อลูกสาวของเขาแม้แต่น้อย จาฮิลเองก็ดูเหมือนว่าจะเห็นด้วย เขาได้ทำหน้าบึ้งใส่ดีโน่ด้วยสายตาที่เยาะเย้ยหลังจากได้ถูกทำลายด้วยความโกรธของมิเรียมในอดีต ตัวของเขาเองก็ได้รู้สึกปลาบปลื้มใจที่ปฏิบัติการบุกรุกยูราซาเนีย ความคิดเห็นของดีโน่ซึ่งอาจจะขัดขวางมันก็ไม่น่าสนใจสำหรับจาฮิลเช่นกัน ในตอนนั้นดีโน่จะได้เอะใจแล้วก็คิดในใจว่าเดี๋ยวก่อนนะนั่นคือเหตุผลที่โอเปร่าได้ทรยศต่อพวกเรา พวกเขาเองก็มีวิธีคิดที่แย่จริงๆดีโน่ก็คิดอยู่กับตนเองในขณะที่มองกลับไปที่ตัวของเฟลเว ถ้าตัวเขาไม่ทำอะไรเลยเขาก็จะถูกคนอื่นๆตราหน้าว่าเป็นคนทรยศ เฟลเวเองก็ได้พูดกับดีโน่ เฟลเวก็พูดว่าอย่ากังวลไปเลยดีโน่ ถ้าการกระทำของฉันผิดพลาดฉันก็จะกลับไปแก้ไข ถ้าลูกสาวสุดที่รักของเขาตกอยู่ในอันตรายเขาจะต้องมาช่วยเธออย่างแน่นอนและนั่นก็คือเหตุผลที่การกระทำของฉันมันถูกต้อง เมื่อเขาได้พูดไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรเหลือให้ดีโน่ได้พูด และเพื่อนเก่าของเขาก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว ถ้าเพียงแต่ดีโน่ก็รู้เรื่องนี้เร็วกว่านี้ เขาก็จะสามารถหลบหนีไปได้ ดีโน่จะได้รู้สึกเสียใจจนแม้กระทั่งตอนนี้ ดังนั้นโครงร่างของมหาสงครามเอ็นมาจะได้ถูกตัดสินใจ และดำเนินการในวันนั้น โลกจึงตกอยู่ในภวังค์แห่งความโกลาหลด้วยภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนวิถีของโลกไปอย่างมาก ก็สำหรับบทที่ 1 ก็จบไปแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า